เออเก่งค่ะ เยี่ยมมากเลย ไม่เป็นไร เอาใหม่อ่า
ปิดกล้องก่อนครับกล้องเก่งกล้องเก่งกล้อง
เก่งกล้อง อือฮึ เยี่ยมลูก
หยุด ลืมอะไรเป็นหนึ่งอย่าง
อืม
ตำแหน่งเท้าต้องเท่ากันไหมสองข้าง อ่าโอเค
ลืมอะไรนะ ลืมตำแหน่งเท้า โอเค
ใช่ แล้วพัดอยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆนะอย่าเพิ่งตีนะอย่าเพิ่งตี ห้ามเอาเท้า ห้ามเอาเท้าออกจากข้อนี้ เห็นไหม
โอ้ เท่มากเลยเนี่ย สุดยอดอ่ะ
ห้ามเอาเท้าออกจากข้องนี้
นั่น นั่น
แต่ครั้งนี้หมุนอย่างนี้ได้นะ เห็นไหมแค่นี้ก็ไม่โดนแล้ว อยากให้ลูกกอล์ฟคุณครูเคลื่อนไปไหนล่ะ โอเค